โอเคเปิดนี้ถังขยะขอวายตรงๆเปิดนี้ มา หมุนสุดท้ายขอให้ได้ใช้นะ โอเคได้ใช้เปิดนี้ 3,600 เปิดนี้ตัวแพง 8,100 ฮะ สุดท้ายจากกันด้วยลูกเคฮะ อ้าวละครับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับวันนี้นั้นผมพาทุกคนมาเล่นเกมรถไฟเหาะของค่าย PG หรือเกม Wild Coaster นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นั้นผมก็มีทุนมาอยู่ที่ประมาณ 2,800 นะ เดี๋ยวเราไปเล่นแบบซื้อ free spin กันดีกว่านะ ซื้อที่ bet 30 ฮะ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ ยังโป่งๆอยู่เลย วายมาแล้วตัวแรก ขอวายแถวเดียวกันหน่อยได้ไหม ดูแล้วน่าจะหมดก่อนนะโอ้โหวายคู่จังหวะนี้โอเค แต่มันจ่ายถูกไปหน่อยนะ เปิดนี้ได้มา309 บาทนะ10กับถังขยะโอเค โอ้โหตัวแพงไม่จ่ายเลยนะ เหลือ2หมุนสุดท้าย โอ้โห วายไหม แตกในไหม โอ้โหไม่แตกในแล้วก็ไม่จ่ายต่อด้วย โอ้โหเปิดนี้สวยๆ 1,920 จ่ายต่ออีก 1,080 โอเคยังเป็น10โอ้โห เปิดนี้ไหลดีจัดๆนะเป็น super mega win ที่ 3,015 บาทฮะ โอ้โห total win เราจบที่ 3,837 ฮะ โอเคสวยๆเลยนะ แต่เราไม่ยอมนะเราต้องไปต่อฮะ ซื้อที่ bet 50 ฮะ มูลค่า 3,750 บาทนะ10 หมุนนะจัดไป เก็บคูณกันไปก่อนนะ วายมาแล้ว แต่อยู่ห่างกันไปหน่อย โอ้โห วาย3แถวติดเปิดนี้ 1,080 เปิดนี้เป็นเคอีก 2,800 ฮะเอาแล้ววายชนกันแบบนี้อีก300ฮะเปิดนี้สวยๆฮะ ใช้คุ้มเลยนะวายเปิดนี้ เปิดเดียวเป็น super mega win ที่ 4,260 ฮะ มาอีก4หมุนสุดท้ายฮะ จ่ายต่อไหม โอเค วายมารอแล้ว1วายมาอีก2มา โอเคเปิดนี้ถังขยะขอวายตรงๆเปิดนี้ มา หมุนสุดท้ายขอให้ได้ใช้นะ โอเคได้ใช้เปิดนี้ 3,600 เปิดนี้ตัวแพง 8,100 ฮะ สุดท้ายจากกันด้วยลูกเคฮะ โอ้โหใช้คุ้มมากแล้วตัวแพงสุดจ่ายด้วยเปิดนี้เป็น super mega win ที่ 12,000 ฮะ โอ้โหสวยๆเลยฮะ โอ้โห เราได้มาทั้งหมด 17,000 เลยนะ ก็ถือว่าผลประกอบการวันนี้ใช้ได้เลยครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ